ครูป้อมอยู่ สกอตแลนด์ค่ะ มาเที่ยวที่ที่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมากที่สุดเลยก็คือ Neist Point อยู่บนเกาะSkyeที่สกอตแลนด์นะคะ จุดเนี้ยค่ะจะมองเห็นประภาคาร ซึ่ง เรามายืนเราไม่จำเป็นต้องเดินลงไปถึงประภาคารนะคะครูป้อมเดินขึ้นมาประมาณสองร้อยเมตรจากที่จอดรถนะคะ แล้วก็สามารถมองลงไปเห็นประภาคารได้นะคะ จุดเนี้ยเรา มีความรู้สึกว่าเราเหมือน มายืนอยู่สุดขอบโลกเลย เพราะว่ามัน เป็นทะเลล้อมรอบไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันดูสวยงามแล้วก็ใหญ่โตแล้วก็อือหือ กว้าง สุดลูกหูลูกตาค่ะ จุดนี้เขาเรียก Neist Point ถ้าเรามาเนี่ยนะคะ จะมายืนที่ครูป้อมยืนก็ได้ หรือว่าอยากที่จะเดิน ไปถึงประภาคารนั่นน่ะนะคะ ก็สามารถที่จะเดินได้ แต่ดูทางเดินก่อนค่ะ เห็นไหมคะ ทางเดินนั่นนะคะ นั่นน่ะคือทางเดิน เพื่อที่จะไปถึงประภาคาร แต่ไม่ได้ถึงตัวประภาคารหรอกนะคะ เห็นคนที่อยู่บนยอดเขาได้ไหมคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ไอ้ทางที่จะลงไปประภาคารเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่มีราวจับ แล้วก็ลื่น แล้วก็ลมแรงมาก บางทีกรรโชกแรงเลยล่ะ ประภาคารเนี่ย เขาบอกว่าจุดที่เราไปยืนแถวๆประภาคารเนี่ย บางทีจะเห็นพวกสัตว์ น้ำ ไอสัตว์ทะเลอะไร ขึ้นมา แต่ครูป้อมแนะนำว่ามาแค่ที่ครูป้อมยืนก็พอแล้ว ก็คือจุดเนี้ยค่ะประมาณสองร้อยเมตรจากที่จอดรถเดินขึ้นมา บนเนินนะคะ แล้วก็มองวิวเนี้ย แล้วเราก็จะเห็น เนี่ยค่ะ รอบๆ เหมือนเราอยู่สุดขอบโลกเลย สวยงามแล้วก็ น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ มันเป็นวิวของสกอตแลนด์ที่ใครมาที่เกาะSkyeเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นเกาะใหญ่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ สกอตแลนด์ ก็จะมาต้องมาจุดนี้ค่ะ ป้อมอยู่ที่นี่ตอนนี้ประมาณบ่ายสองแล้วก็เป็นวันที่มีแดดก็เลยโชคดีอุ้ยแม่ ที่ได้เห็น ฟ้ากว้างขนาดนี้ จุดนี้เรียกว่า Neist Point นะคะ อยู่บนเกาะSkye ของสกอตแลนด์ค่ะ ประเทศอังกฤษ ถ้าจะมาอย่าลืมนะคะว่าจะต้อง มีเสื้อกันลม เสื้อกันหนาวสำหรับพวกเราคนไทย เพราะว่าถึงจะมีแดดแบบนี้นะคะ แต่ลมแรงมากค่ะ แล้วก็ถึงจะเป็นหน้าร้อน เดือนนี้เดือนกรกฎาเป็นหน้าร้อนของที่นี่ แต่ปรากฏว่ามาจุดนี้นี่โอ้อากาศก็ยังหนาวแล้วก็ลมแรงค่ะ รายงานจากเกาะSkyeนะคะ Neist Point สกอตแลนด์ ประเทศอังกฤษ ป้อมคนนางฟ้าค่ะ